Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็เช้าวันอาทิตย์ หรือจะเป็นช่วงเวลาวันไหนที่ท่านฟังวันอาทิตย์เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรายการ My Books นะซึ่งเป็นรายการที่ผมเอาหนังสือที่ผมเขียนเองมารีวิวอย่างละเอียดนะครับ ตอนนี้จบไปหลายเล่มแล้วนะ ตั้งแต่ต้นปีนะครับ ขอไล่นิดนึงนะ ความลับของการวัดผลนะครับ น่าจะเป็นเล่มแรกนะครับ เล่มที่ 2 คือจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายของความสำเร็จนะครับ ทั้ง 2 เล่มนี้เป็นเรื่องของการวัดผลนะ เล่มความลับการวัดผลเป็นการวัดผลองค์กรและจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายของความสำเร็จเนี่ยเป็นเรื่องการวัดผลส่วนบุคคลนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นซีรีส์ของความลำเอียงนะตั้งแต่หนังสือแค่คิดก็ผิดแล้วนะครับ เล่มที่3นะครับเล่มที่ 4 คือเล่นหุ้นอย่างไรไม่ให้ลำเอียงนะครับ แล้วก็มาเล่มที่ 5 คือ ที่เราแย่เพราะโชคร้ายเขาสบายเพราะโชคดี ซึ่งเพิ่งจบไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ วันนี้มาต่อเล่มที่ 6 ต้องบอกแบบนี้ด้วยนะฮะเล่มที่ผมเล่ากันเนี่ยคือผมไม่ได้เรียงตามลำดับที่ผมออกนะแต่ก็เห็นธีมเดียวกันผมก็จัดมาไว้ด้วยกันแค่นั้นเองนะครับ เล่มที่ 6 ชื่อหนังสือชื่อพัฒนาชีวิตคิดแบบ Startup นะ เอ๊ะผมเคยเขียนหนังสือเกี่ยวกับ Startup ด้วยเหรอบอกเคยครับ แต่ว่าต้องทำความเข้าใจให้คนฟังหรือว่าคนอ่านรู้ก่อนว่ามันไม่ใช่หนังสือสอนทำ Startup นะ คือที่มาที่ไปของหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันเกิดจากช่วงนั้นเนี่ยผมทำวิจัยเกี่ยวข้องกับ Startup เยอะนะครับ แล้วก็ไปสัมภาษณ์ ผู้บริหารใน Startup อะไรเงี้ยนะครับก็จนกระทั่งจบงานวิจัยไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ตีพิมพ์ผลงาน ในวารสารอะไรต่างๆ เรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมกลับได้แนวคิดว่าจริงๆเนี่ย วิธีคิดแบบ Startup ซึ่งมันเป็นวิธีคิดที่จะทำให้ องค์กรเติบโตแบบก้าวกระโดดเนี่ย เราน่าจะเอามาใช้กับชีวิตเราได้เช่นเดียวกัน จริงๆ ถ้าเกิดท่านติดตามหนังสือผมเนี่ยหรือติดตามพอดแคสต์เนี่ยท่านน่าจะจำได้ว่า ผมมักจะชอบเอาเครื่องมือที่มันถูกใช้ในองค์กรเนี่ย มาใช้กับชีวิตนะผมคิดว่าชีวิตมันเหมือนองค์กรเนี่ยนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็น unit ที่เราสามารถบริหารจัดการได้ด้วยตัวเอง องค์กรเนี่ยอาจจะมีเจ้านายมีลูกน้องมีอะไรเยอะแยะใช่ไหม มันเกี่ยวคนจำนวนมากแต่ชีวิตเนี่ยเราคือ CEO ของชีวิตเราเองนะครับนั้นผมก็เลยเอาคอนเซปต์นี้มาเล่าให้ฟังนะครับ คราวนี้หนังสือเล่มนี้มันพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ ผมก็เริ่มต้นจากการนิยามคำว่า Startup ก่อนว่ามันคืออะไรมันมีกี่ประเภทต่างๆนานานะครับหลังจากนั้นผมก็จะพูดถึงวิธีการวางแผน แต่คราวนี้เป็นการวางแผนไม่ใช่สร้าง Startup แต่เป็นการวางแผนชีวิตนะแล้วก็พูดถึงการลงมือทำการวัดผลไปสู่ความสำเร็จ แล้วก็บทส่งท้ายนะ ผมเริ่มต้นตั้งแต่แรกก่อนนะครับว่า แล้ว Startup มันคืออะไรกันแน่นะครับ หลายคนคงเคยได้ยินคำนี้อยู่แล้วนะครับว่าเฮ้ยเราอยากทำ Startup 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 นะครับ แต่คำถามที่หลายคนอาจจะสงสัย หรือบางคนอาจจะยังสับสนอยู่คือ เอ๊ะมันต่างไงกับ SME SME เราเคยได้ยินอยู่เรื่อยๆเนาะว่า มันคือ small and medium enterprise นะ Startup จริงๆแล้วมันก็เหมือนกับเป็นองค์กรเล็กๆเหมือนกันไม่ใช่หรอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมีอะไรที่แตกต่างกัน ก็ขอ clarify ตรงนี้ก่อน ตรงนี้อาจจะยังไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับชีวิตซะเต็มที่นะฮะ แต่ว่า มันเกี่ยวกับนิยามนะครับ ผมเริ่มต้นอย่างแรกก่อนนะครับ ถ้าเรานึกตัวอย่างไม่ออกนะ นึกว่าผมเปิดร้านบะหมี่แล้วกันนะ เป็นร้านเล็กๆ 1 ร้านเนี่ยไม่ได้ใหญ่โต อย่างเงี้ยผมเป็นอะไร ก็บอกว่าผมเป็น SME นะครับ คราวนี้พอผมขายดิบขายดี ผมก็อาจจะมีสาขาที่ 2 สาขาที่ 3 สาขาที่ 4 อย่างนี้ผมเป็น Startup ไหม จริงๆ โดยนิยามของผมเองเนี่ยยังไม่เป็นนะ ตอนนี้แล้วผมเติบโตนะ ผมขายได้เยอะนะ แต่ผมก็ยังเป็น SME อยู่ดี แล้วถ้าเกิดขายได้เป็นพันสาขา ผมอาจจะกลายเป็น large corporation ก็คือบริษัทใหญ่ไม่ใช่ SME แล้วนะครับ ถามว่าทำไมอ่ะ ท่านสังเกตนะ การขยายสาขาแบบนี้ มันขยายได้ถึงแค่จุดหนึ่ง ถ้าผมยังเป็นพ่อครัวอยู่นะ ผมจะอะไรนะ ผมจะ ต้องเป็นคนทำบะหมี่เองอย่างเงี้ย ความสำเร็จผมเนี่ยจะถูกจำกัดด้วยเวลาของผมเองนะครับ คราวนี้ถ้าผมสมมุติใหม่ ตอนนี้ผมไม่ทำเป็นเจ้าของคนเดียว ไม่ได้เป็นคนทำบะหมี่คนเดียวนะครับ ผมเริ่มทำแพลตฟอร์มขึ้นมา ผมเปิดเว็บไซต์นะ เปิดเว็บไซต์ แล้วผมก็ชวนคนบอกว่าใครทำบะหมี่เจ๋งๆเนี่ยมาลงเว็บไซต์ผม แล้วผมก็เชิญชวนเพื่อนๆลูกค้าต่างๆ ว่าใครอยากสนใจสั่งบะหมี่เนี่ย ก็มาเข้ามาสั่งที่เว็บไซต์นี้ ถ้าทำแบบนี้เนี่ย แล้วเกิดมีคนฮิตจริงๆ มันมีเจ้าบะหมี่เข้ามา100เจ้า มีคนเข้ามา1,000คน ถามว่าผมซึ่งเป็นคนทำเว็บไซต์ตัวกลางตัวนี้เหนื่อยอะไรไหม บอกไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมายเลยจริงไหมครับ เพราะผมไม่ได้เป็นคนทำบะหมี่ ทุกอย่างมันเติบโตได้อย่างรวดเร็วโดยที่มันไม่ได้มาติดที่เวลาผม ตัวอย่างแรกที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย มันจะติดที่ตัวเวลาของผมเอง เพราะว่าถ้าผมไม่เป็นคนทำบะหมี่ ก็ไม่มีคนทำ ผมอาจจะขยายได้2ร้าน 3 ร้าน 4 ร้าน ก็ทำได้อยู่แค่นั้นละ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะอันที่2เนี่ยจะเป็นลักษณะที่ ออกไปทาง Startup คำแรกที่ผมอยากจะแนะนำคือคำว่า scalable นั่นเอง จริงๆแล้วโมเดลของ Startup มันต่างโมเดล SME คือมัน scale ได้ง่ายคำว่า scale ได้ง่ายเนี่ยมันแปลว่ามันสามารถขยายใหญ่ได้โดยที่มันไม่ได้ผูกกับตัวคนหรือไม่ได้ผูกกับเวลาของคน อย่างเคสของบะหมี่ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ผูกกับตัวผมนะผมเป็นคนแค่ทำเว็บไซต์ตรงกลางที่เขาเรียกว่าแพลตฟอร์มนะมันจะเข้ามาร้านบะหมี่จะเข้ามาเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นร้าน ผมไม่ได้เหนื่อยอะไรเพิ่มเติมเลย ลูกค้าจะเข้ามาเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคน ผมก็ไม่ได้เหนื่อย ยกเว้นว่าอาจจะต้องทำเซิร์ฟเวอร์ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งพวกนั้นมันทางด้านเทคนิคเนี่ย มันทำได้ง่าย อ่ะ scalable เป็น point แรกนะที่ทำให้ Startup ต่างจาก SME ก่อนที่ผมเล่าเรื่องต่อ เมื่อกี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าผมเป็นคนทำบะหมี่เองเป็น SME นะ วันหนึ่งเนี่ยผมจะไปทำโจ๊ก ถามว่าทำง่ายไหม คำตอบคือยาก เพราะว่าอะไรเพราะผมมีฝีมือในการทำบะหมี่อร่อย บะหมี่แห้งบะหมี่น้ำอร่อย แต่ว่าไปทำโจ๊กมันคนละทักษะคนละ skill เลย คือมันทำความสำเร็จเรื่องบะหมี่ซ้ำกับโมเดลอื่น ๆ ได้ยากนึกออกไหม ผมจะไปทำ อะไรเนี่ยเต้าหู้ทอดขายอย่างเงี้ย มันก็ทำไม่ได้ผมไม่ได้มีฝีมือทำได้ทุกเรื่องไง หรือถึงทำได้มันก็ไม่อร่อยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นแพลตฟอร์มที่เมื่อกี้เป็นตัวอย่างของ Startup แพลตฟอร์มเนี่ยมัน repeatable ได้ง่ายกว่า ผมเริ่มจากการทำแพลตฟอร์มขายบะหมี่ แล้ววันหนึ่งโหคนเข้ามาเยอะแยะ ผมเกิดไอเดียใหม่ว่าเอ๊ะคนกินบะหมี่เนี่ยเขาอาจจะอยากกิน เค้กด้วยสมมุติ เฮ้ย ผมก็บอกให้คนนอกจากขายบะหมี่แล้วขายเค้กในแพลตฟอร์มเดียวกันนี่แหละ ถามว่ามันทำได้ไหม ทำไม่ยากเลย สามารถเลย คนเข้ามาสั่งบะหมี่แล้วก็สั่งเค้กได้ด้วย อย่างนี้เป็นแปลว่ามันมีคำคำหนึ่งคือคำว่า repeatable repeatable คือมันทำซ้ำได้ครับ อย่างในเมืองนอกเนี่ย ผมยกตัวอย่าง Amazon Amazon.com เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเป็น bookstore ออนไลน์ bookstore แปลว่าเขาขายแต่หนังสือ แต่ปรากฏว่ามันฮิตมากมีคนสั่งหนังสือ โอ้โห เยอะแยะมากมาย Amazon ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะ อย่างแรกก่อนนะ ลองเปรียบเทียบเจฟเบโซสนะ ซึ่งเขาเป็นเจ้าของ Amazon ถ้าเขาเปิดร้านหนังสือเอง อย่างนี้เขาเป็น SME เพราะว่าการจะไปเปิดร้านที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 เนี่ยต้องใช้คน ต้องใช้เงินลงทุน มันขยายได้ไม่เร็วแน่นอน ถูกไหม ถึงแม้ว่าจะมีคนก็ตามอ่ะ แต่ขยายได้ไม่เร็วแน่นอนนะการจะเปิดร้านสาขาร้านหนังสือแบบเป็นพันๆเป็นพันๆร้านเนี่ย ทำได้แต่ใช้เวลานานเลยแหละ กว่าจะเติบโตได้แบบนั้น เจฟเบโซทำไง ทำเว็บไซต์ แล้วก็เอาหนังสือมาขายผ่านเว็บไซต์ ทำแบบนี้การขยายคือเขาแทบจะไม่ต้องมีโกดังหนังสือสั่งมาเขาค่อยๆไปสั่งหนังสือหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ขยายใหญ่ได้ แล้ววันหนึ่งเจฟเบโซสบอกว่า เฮ้ย ไม่จำเป็นต้องขายแต่เฉพาะหนังสือแล้ว ขายซีดีไหม ขายนู่นขายนี่ไหม ตอนนี้อเมซอนขายทุกเรื่อง ที่เขามีหนังสือชื่อว่า Everything Store คือขายมันทุกอย่างเลยครับ อย่างเงี้ย คือความหมายของคำว่า repeatable คือมันเอาโมเดลเดิมเนี่ยไปทำซ้ำ กับกลุ่มอื่นๆ กับวิธีการอื่นๆได้เลยนะ SME ทำซ้ำลำบาก ลองนึกภาพนะ คุณเปิดร้านขายหนังสืออยู่ดีๆ คุณจะมาขายของเล่นเนี่ย ในร้านขายหนังสือเนี่ย ก็ลำบากแล้ว เฮ้ยจะไม่ขายของเล่นแล้ว จะขายอาหารในร้านขายหนังสือ มันก็ดูจะ มันจะขายได้สักกี่อย่างอะเอางี้แล้วกัน แล้วถ้าเกิดสุดท้ายกลายเป็นโชห่วยเหรอ คือมันก็คงไม่ใช่ถูกไหมเพราะ SME มันทำซ้ำได้ลำบาก อันสุดท้ายครับ คือความใหม่ ความ new ความ innovative สำหรับผมผมไม่ได้บอกว่า SME ไม่ต้องคิดอะไรใหม่ๆนะ เพียงแต่ว่าความเป็น Startup เนี่ย เนื่องจากเราต้องคิดเรื่อง scalable repeatable อย่างเมื่อกี้ยกตัวอย่างเนี่ย มันเลยทำให้เราต้องหาอะไรที่มันแหวกแนว หาอะไรที่ ทำใหม่ๆ ผมมองแบบนี้นะ ลูกศิษย์ผมเองเนี่ย เวลาเรียน MBA เนี่ย หลายๆ คนจบพอเขาจะเรียนจบเนี่ยเขาก็จะมีคล้ายๆ รูปแบบของเขาจะเป็นจะเรียกว่าอะไรดีล่ะ business plan อะไรเงี้ยที่เขาจะต้องทำจบเนี่ย บางทีเขาก็จะแบบทำเหมือนกับคนอื่นๆเขาอะ สังเกตไหม ชอบขายกาแฟก็ขายกาแฟกันเต็มไปหมด แล้วเราก็จะเจ๊งกันเพราะว่ามันไม่มีอะไรใหม่เลยครับ มันแค่เป็นความฝันว่าฉันอยากขายกาแฟ แต่ว่าไม่รู้เลยว่าจริงๆขายกาแฟเนี่ยมันมีคนขายเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนละนะครับ แต่พอมาถึง Startup เนี่ยเราจะเริ่มมองถึงความต่าง ความแปลกใหม่ ความอะไรต่างๆเนาะ บางคนบอกมันต้องใหม่แบบไม่เคยมีมาก่อนเลยแบบไม่จำเป็นนะ เอาอย่าง Google เนี่ยเขาทำ Search Engine เนี่ยนะ เขาก็ไม่ได้หมายความว่าเป็น Search Engine ที่แรกของโลกนะ แต่สิ่งใหม่ของเขาคือเขาสามารถทำอัลกอริทึมที่ มัน search ได้เร็วกว่าชาวบ้านเขาอะนะ หรืออันอื่นๆเนี่ยเราจะสังเกตว่ามันมีมุมความใหม่เขาความใหม่ไม่ต้องคิดใหม่ทั้งหมดนะครับ เพราะนั้นผมอธิบายคร่าวๆว่า Startup เนี่ยนะ กับ SME มันต่างกัน 3 มุม 1 scalable startup ขยายใหญ่ได้เร็วกว่าง่ายกว่า SME เพราะมันไม่ได้ไปยึดติดกับเงินลงทุนกับตัวตนของคน อันที่ 2 คือ repeatable startup เนี่ยเอาโมเดลที่สำเร็จแล้วไปใช้ที่อื่นๆได้กับสินค้ากลุ่มอื่นๆได้กับลูกค้ากลุ่มอื่นๆได้เร็วกว่า SME แล้วสุดท้ายเนี่ย Startup มักจะมีแนวคิดอะไรที่มันแปลกแหวกแนวใหม่มากกว่า SME อ่ะเอาเป็นคร่าวๆเป็นแบบนี้ คราวนี้มาดูต่อว่าอ่ะแล้ว Startup ก่อนนะยังไม่ต้องพูดถึงชีวิตนะ เราพูดถึง Startup ก่อน มันมีกี่ประเภท ผมขออ้างอิงของจากหนังสือ Lean Analytics นะที่อ่านนะครับ ของ Alistair Croll แล้วก็ Benjamin Yoskowitz นะครับเขาบอก Startup เนี่ยมีประเภทดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 e-commerce ว่า e-commerce เนี่ยทุกคนคงรู้จักนะครับ อย่าง Amazon อย่างเงี้ย เขาก็มีของมาขาย โดยเฉพาะช่วงแรกๆนะเขาขายหนังสือผ่านเว็บไซต์เขาก็ซื้อหนังสือเก็บโกดังหนังสือมี inventory หนังสือของเขาแล้วเขาก็ขายผ่านเว็บไซต์ไปเนี่ยอันเนี้ยก็จะเป็น e-commerce นะครับ เมืองไทยก็เซ็นทรัลอย่างเงี้ยนะเราสั่งของผ่านเซ็นทรัลเซ็นทรัลเขาก็ขายของผ่านออนไลน์เรา อันนี้คือรูปแบบที่ผมว่าคนรู้จักนะครับ e-commerce นะครับ มาที่ 2 Software as a Service Software as a Service ก็คือ Startup จะมีซอฟต์แวร์ขึ้นมาให้บริการ แล้วคนที่ใช้บริการก็จะจ่ายค่าซอฟต์แวร์นั้น เช่นอาจจะจ่ายเป็น subscription fee คือรายเดือนหรืออะไรต่างๆนะครับ เยอะแยะเต็มไปหมด ผมยกตัวอย่างที่ผมใช้อยู่อย่างนี้ Dropbox เนี้ย Software as a Service หรือตอนนี้ที่ผมกำลังอัด หลายที่อย่างผมอัดแล้วไปลง Podbean เนี่ย Podbean มันก็คล้ายเป็นซอฟต์แวร์ตรงกลางใช่ไหมให้ผมใช้บริการว่าผมเอาพอดแคสต์ไปลงแล้วกระจายไปที่นู่นที่นี่ได้ที่ไป Spotify ได้ไป Apple Podcast ได้ ผมก็ไปใช้บริการเขาแล้วผมก็จ่ายเขารายเดือนเนี่ย Software as a Service หรือตอนที่ผมทำตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะ Z-Score นะ ZEE ZCORE ใครสนใจเข้าไปดูได้นี่โฆษณาแฝงไว้นิดนึง Z-Score เนี่ยคือซอฟต์แวร์ที่เขาใช้ OKR ก็มีหลายบริษัทใช้อยู่นะอย่างนี้คือ Software as a Service นะครับเก็บค่า subscription รายเดือนรายปีอะไรก็ว่าไปนะ อันที่ 3 นี่คงใช้กันบ่อยมากอยู่แล้ว Mobile App Mobile App ก็คือแอปที่อยู่ในพวกสมาร์ทโฟน ถ้าใครใช้ iPhone คุณก็มี App Store ใช่ไหมแล้วคุณก็โหลดมา หรือใครใช้ Android ก็โหลดมาได้เหมือนกัน Mobile App ก็เยอะแยะมากมายนะครับ ที่เราใช้กันอยู่นะครับ จะเป็นเกมก็ได้นะ คุณชอบเล่นเกม คุณก็โหลดเกมมาเล่น แล้วรายได้มาจากไหน บางที เป็นฟรีเลยโหลดฟรี แต่ว่ามันมีโฆษณา คนใช้เป็นล้านคนโฆษณาเข้ามานะ บางทีมันเป็นคล้ายๆ freemium เคยเล่นเกมไหมเล่นฟรีอยู่สักพักหนึ่งต้องซื้อ item ก็ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ เยอะแยะเลยครับแอปพวกนี้เต็มไปหมดเลยใน mobile app อันที่ 3 อันที่ 4 อันนี้จะเป็นโหมดที่ไม่ได้เกิด คือเราไม่ค่อยเห็นบ่อยนะ แต่มีนะครับ คือ media เอา CNN ก็ได้ครับ พวกเนี้ย มันเป็น Startup เพราะว่ามันเอาข่าวมาลงทีนึงเนี่ยนะ คนดูเป็นหลายหลายสิบล้านหลายร้อยล้านอย่าง CNN เนี่ย คนดูเยอะมากนะ โฆษณามาไหมมา พอคนเข้ามาโฆษณาก็มา หรือจะเป็นเขาเรียกว่า affiliate marketing นี่ช่องทางรายได้ของพวก media นะเขาเขียนสมมุติว่าวิเคราะห์เรื่องของการถ่ายรูป ตอนสุดท้าย มาพูดถึงกล้องรีวิวกล้อง แล้วก็มีลิงก์ทิ้งไว้ว่าสนใจกล้องรุ่นนี้ คลิกได้ที่ซื้อลิงก์นี้ กล้องเนี่ยไม่ใช่ media เขาเป็นคนทำกล้องเองนะ กล้องนี่คือโฆษณาที่วิ่งเข้ามาแล้วขอให้ media เนี่ยเขียนคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายรูป แต่ทิ้งลิงก์เรื่องกล้องไว้ด้วย ว่าเห็นรูปสวยๆแบบนี้เขาถ่ายด้วยกล้องนี้นะ คนกดเข้าไปซื้อ media ก็ได้เปอร์เซ็นต์ไป นี่คือรายได้ของ media นะครับ หรือหลังๆเนี่ยถ้าเกิดใครใช้ media ในต่างประเทศเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับ เขาให้เอาอ่านสักย่อหน้าหนึ่งกับข่าว พออ่านแล้วอยากอ่านต่อเขาบอกต้อง subscribe ละ subscribe ก็คือต้องจ่ายเงินรายเดือนรายปีให้เขาละ ถ้าเราอยากรู้เรื่องนั้นจริง ๆ แล้วเราคิดว่าเออหนังสือพิมพ์อันนี้หรือ media อันนี้เนี่ย มันมีประโยชน์ ก็ยอมจ่ายตังค์ก็ได้ ยอมจ่ายตังค์เขาก็ได้รายได้ตรงนั้นไปนะครับ อันนี้คืออันที่ 4 อันที่ 5 นี่สุดฮิตครับ user generated content UGC User generated content เนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่ คล้ายๆมีเดียนะ แต่ว่าแทนที่เราจะต้องนั่งเขียนข่าวเองเขียนบทความเองเนี่ยเราเปิดให้คนมาเขียน เราทำหน้าที่เป็นตรงตัวกลางหรือจะเป็นแพลตฟอร์มก็ได้ แต่เป็นแพลตฟอร์มที่ให้คนเข้ามาสร้าง media สร้างคอนเทนต์แล้วก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาเสพคอนเทนต์หรืออาจจะเป็นคนกลุ่มเดียวกันก็ได้ ที่ฮิตที่สุดคืออะไรครับ Facebook ใช่ป่ะ Facebook มีคอนเทนต์ที่ Facebook เขียนเองไหมน้อยมาก แล้วเราเข้าไป เล่น Facebook กันทำไม เราไปดูเพื่อนเราเขียน เราไปดูคนที่รู้จักเราโพสต์ใช่ป่ะไอคนที่เข้ามามันก็อยากมาโพสต์มา generate content ไง user เป็นคน generate content ก็คือคนที่เข้ามาก็มาโพสต์ไอ้คนอีกกลุ่มหนึ่งหรืออาจจะเป็นกลุ่มเดียวกับคนโพสต์ก็เข้ามาอ่าน บางคนก็อ่านอย่างเดียว บางคนก็โพสต์อย่างเดียว บางคนก็ทั้งโพสต์ทั้งอ่าน แต่คนใช้เป็นไง เต็มไปหมด พันทิปก็ใช่ใช่ไหม user generated content พันทิปไม่ได้มานั่งเขียนคำถามคำตอบเองนี่ใช่ปะมันมีคนนึงสงสัยก็เขียนถาม อีกคนนึงก็มาเขียนตอบ อีกคนนึงก็เขียนถามต่อตอบต่อด่ากันไปดราม่าอะไรกันมาแต่ user ก็มาบิวกันทั้งนั้นน่ะฮิตไหมฮิต หรือที่ผมชอบใช้นะ fiction log story log นะพวกนี้ user generated content ทั้งสิ้น เข้ามาเขียนเรื่องราวบทความ แล้วคนก็เข้ามาอ่านกัน หรือเข้ามาเขียนนิยายแล้วคนเข้ามาอ่านกัน อันที่ 6 เขาเรียกว่า two sided marketplace อันนี้คล้ายๆกับ e-commerce เพียงแต่มันเป็น 2 ข้างครับ two sided ก็คือ 2 ข้าง มันคือเป็นแพลตฟอร์มแหละ เป็นตรงกลางให้ผู้ซื้อและผู้ขายมาเจอกัน เมื่อกี้ผมยกตัวอย่าง Amazon ใช่ป่ะ Amazon เนี่ยตอนแรกๆเนี่ยขายหนังสือเนี่ยเจฟเบโซเป็นคนขายเอง ก็เป็น e-commerce แต่ต่อมาเนี่ยเขาไม่ได้ขายแบบนั้นนะเขาขายแบบนั้นเขาจะขายได้ไม่เยอะ เขาก็บอกว่า เอ้ยคุณอยากขายอะไรคุณเข้ามาเลย คุณเป็นสำนักพิมพ์คุณเข้ามาเลย หรือคุณจะขายซีดี คุณจะขายเพลง คุณจะขาย ตุ๊กตา คุณจะโอ้โหอะไรก็ได้คุณเข้ามา คุณมีเป็นผู้ขาย อีกกลุ่มหนึ่งเป็นผู้ซื้อเข้ามาซื้อ แล้ว Amazon ได้อะไร เปอร์เซ็นต์หักเปอร์เซ็นต์ไหมครับ ขายได้เท่าไหร่คุณก็ถูกหักเปอร์เซ็นต์ไปเท่านั้นนะไม่ใช่เท่านั้นนะ หมายถึงว่า10% 20% 30%นะ อย่างเงี้ยคือ two sided marketplace นะมันมีผู้ขายมาเจอกับผู้ซื้อ Alibaba ก็ใช่นะครับ Etsy ก็ใช่ อันนี้เป็นพวก craft งานฝีมืออะไรเงี้ยนะ เยอะแยะครับนะ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ให้เป็นการเกริ่นว่าหนังสือเรื่องเล่มนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นชื่อ Startup แล้วก็ part นี้ที่ผมคุยกับทุกท่านทั้ง part เลยเนี่ยก็จะเป็น part Startup จริงๆ เป็น part ที่พูดถึงเรื่องของ Startup ที่เป็นธุรกิจจริงๆ วันนี้เราก็คุยกันเรื่องว่ามันต่าง SME ยังไงนะครับ3มุมใช่ไหม scalable ขยายใหญ่ได้ง่ายกว่า repeatable ทำซ้ำได้ง่ายกว่า แล้วก็ เรื่องของความใหม่นะครับ innovative นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมี innovation อะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นเยอะกว่า แต่ว่าผมก็เล่าต่อว่ามันมีอยู่กี่ประเภทนะครับ ก็เล่าไปแล้วนะครับ 6 ประเภทเมื่อกี้ นะเดี๋ยว คราวหน้าจะมาต่อว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับชีวิตเรานะครับ ผมมองแบบนี้ Startup เนี่ยมันจะเติบโต scalable ได้ repeatable ได้ แล้วก็ innovative เนี่ยผมคิดว่าชีวิตเราก็ scalable ได้นะ ถ้าใครอยากประสบความสำเร็จชีวิตแบบก้าวกระโดด ลองติดตามฟัง หนังสือเล่มนี้ดูนะครับ ถ้าใครอยากอ่านผมไม่การันตีว่ายังมีขายอยู่หรือเปล่า เพราะว่าออกมาหลายปีแล้วล่ะ พัฒนาชีวิตคิดแบบ Startup แต่คิดว่าที่ Digital Book ที่ To Read มี To Read สะกดเลข 2 แล้วก็ READ Read แล้วก็ search คำว่าพัฒนาชีวิตคิดแบบ Startup น่าจะเจอนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงคราวหน้าจะมารีวิวต่อนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.